วัยรุ่นลูไบอย่างเราเป็นเจ้าของฟาร์มม้าต้องขับกระบะ Ford Next Gen Raptor 2.0 วัยรุ่นลูไบอย่างเราต้องไปกับเจ้า Ford Raptor 2.0 ขับสนุกพร้อมลุยไปได้ทุกสถานการณ์ หรือว่ารับหญิง พร้อมกิจกรรมพาลูกค้าทุกท่านมาชมขี่ม้าที่สวยและบรรยากาศดีๆ ลูกค้าท่านใดที่ไม่ถูกหวย มาลุ้นทองคำต่อ 1 บาทที่ Ford RMA พระราม 5 กับสกาย เบอร์โทร 080 926 5239